สวัสดีค่ะเรนเดียร์ ปฤสยานะคะ ตอนแรกอ่ะเดีย ไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเลย ไม่ได้อยากเข้าวงการ แต่ว่าไปกินข้าวที่เยาวราชแล้ว ผู้จัดการมาเจอก็เลยขอเบอร์ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้มา cast เข้าช่อง3ค่ะ ก็เลยได้เป็นเด็กในสังกัดช่อง3ค่ะ จะบอกว่าเดียไม่เคยเรียนร้องเพลงเลย แต่ว่าเดียชอบร้องเพลงมาก คือชอบร้องคาราโอเกะอะค่ะ เดียเป็นแบบเป็นสายคาราโอเกะ คือเพลงอะไรขึ้นมาเดียร้องได้หมดเลย เป็นแบบสายจับไมค์ไม่ปล่อยเลย แต่ว่าไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเลยค่ะ ถ้าเอาความเป็นจริงๆอะนะ <laughs> ชอบร้องเพลงมากกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดียชอบตั้งแต่แรก แต่ว่าการแสดงเนี่ยมาตอนหลังตอนที่เดียได้เริ่มแสดงแล้วเดียรู้สึกว่าโอ้สนุกดีอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนมี passion ในตอนหลัง แต่ว่าร้องเพลงอะค่ะ มันมี passion ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเดียชอบร้องเพลง ถ้าเกิดความครบรสของลำเจียกอะเรื่องความสามารถอะเดียว่าใกล้นะ เพราะเดียเป็นคนที่ก็ร้องได้บ้าง แล้วก็เต้นได้บ้างนิดหน่อย ส่วนเรื่องของนิสัยลำเจียกอะเดียว่ามีความคล้ายคลึงประมาณ 50% ในเรื่องของการแบบว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นรักเพื่อนเสียสละอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ขอพูดชื่อบุคคลที่3เลยค่ะ คือคุณโบเมลดาสุศรีเพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนเข้าซีนแรกๆใช่ไหมคะเหมือนทุกคนก็ยังเหมือนไม่ชินกับชื่อ แล้วชื่อเรายากที่สุดเพราะเราเป็น2พยางค์ชื่อลำเจียก ทีเนี้ยโบอ่ะเขาก็แบบว่าพอ5 4 3 2อ่ะโบต้องหันมาเรียกเดียว่าแบบลำเจียกแต่โบเรียกจำเลียกเอ้ยไม่ใช่ก็เลยเหมือนแบบไปขายป้าแจ๋วแล้วป้าแจ๋วเขารู้สึกว่าอ่ะก็ลองเล่นดูก็ได้ แล้วพอลองเล่นดูแล้วพอตัดมาแล้วน่ารักเนี้ยคนเขาก็เลยแบบว่าเป็นไวรัลค่ะก็เลยเรียกว่าจำเลียกลำเจียกอ่ะคือต้องบอกว่าจอยสุดๆเหมือนไม่ได้ไปทำงานเหมือนไปเล่นกับเพื่อนคือแก๊งคณิกาเป็นพี่ๆที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วและอายุก็ไม่ได้ห่างกันมากทีเนี้ยมันเลยเหมือนแบบพอไปอยู่รวมกันมันเหมือนแบบจับปูใส่กระด้งอะค่ะทีเนี้ยบรรยากาศมันเลยแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย อย่าขำนะชอบทำงานบ้านหมายถึงว่าเดียเป็นคนไม่ชอบให้ห้องรกแล้วเวลาเดียเห็นของที่มันไม่เรียงสีหรือว่าไม่โดนพับให้มันแบบเป็นเรียงกันอ่ะเดียจะรู้สึกว่าแบบขัดใจเดียก็เลยจะเก็บห้องตลอดเวลาชอบซักผ้าชอบตากผ้าเวลาว่างๆก็จะแบบเก็บบ้านตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเดียบอกว่าเดียเป็น extrovert เพราะเดียเป็นคนแบบคุยเก่งเวลาเจอคนก็แบบสามารถคุยได้ friendly แต่เดียว่าเดีย introvert เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่เดียรู้สึกว่าโอเคเดียทักทายเฮฮาได้แต่มันจะมีบางช่วงที่เดียแบตหมด เวลาเจอคนเยอะๆแล้วแบตหมดเดียจะอยู่อย่างนี้ คนก็ถามว่าแบบสะกิดแขนว่าแบบโกรธอะไรเปล่าเป็นอะไรไหมโอเคไหมเราจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่าเราก็แค่เหมือนกลับมาอยู่ในแบบชาร์จแบตโหมดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าเดียน่าจะเป็นแบบ 50-50 ไหมจากประสบการณ์ที่อยู่กับตัวเองมา 28 ปี27 ปีแล้วกันนะก็ให้คำกับตัวเองว่าอดทนเก่งเพราะว่าเดียรู้สึกว่าเวลาเดียทำงานหรือว่าเดียทำอะไรหรือเดียเจอเรื่องอะไรในชีวิตก็แล้วแต่อะ เดียรู้สึกว่าเดียเป็นคนที่อดทนเก่งเพราะว่าถ้าเกิดเดียอดทนไม่เก่งอะเดียคงไม่ได้มาถึงณตอนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดียรู้สึกว่าพอการอดทนเก่งอะมันเลยทำให้เดียแบบ ให้กำลังใจตัวเองได้ดีแล้วก็ เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองทำในสิ่งดีๆหรือทำพัฒนาตัวเองทำอะไรดีๆต่อไปในชีวิตอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบก็เป็นสิ่งที่เดียรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคำจำกัดความที่ดีชอบ EXO เดียชอบเขาเพราะว่าเดียรู้สึกว่าเดียตามเขามาตั้งแต่เขาเดบิวต์แรกๆแล้วเดียเห็นถึงความพยายามของเขาในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยจนตอนนี้เขาประสบความสำเร็จเดียก็รู้สึกว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันในชีวิตได้ดีมากๆเป็นไอดอลที่ดีค่ะเดียเป็นคน ชอบผู้ชายที่เป็นหัวหน้าซึ่งพี่จุนอ่ะเขาเป็น lead เดียเลยชอบเพราะว่าเขามีความแบบโตแล้วก็ดูแลทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะเต้นก็ได้ทำอะไรก็ได้น่ารักดีค่ะเอาจริงๆป้าถ้าสเปคภายนอกนะไม่มีเลย ไม่มีตายตัวเพราะว่าเดียเป็นคนที่รู้สึกว่าเดียไม่ได้ตกหลุมรักคนที่ภายนอกเดียชอบคนที่แบบข้างในแล้วอันดับหนึ่งที่เดียจะดูก่อนเลยคือบุคลิกเดียชอบผู้ชายบุคลิกดีอะไรอย่างเงี้ยสายชิลอยู่แล้วเราเป็นสายชิลแต่เราอะไม่ค่อยสายชิลถ่ายรูปเพราะเรารู้สึกว่าเวลาพักผ่อนอยากพักผ่อนจริงๆเหมือนเปลี่ยนที่นอนอะเดียว่าพระอาทิตย์ตกกำลังสวยเพราะว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเราตื่นเช้าเราง่วงแต่ว่า <laughs> พระอาทิตย์ตกมันเป็นช่วงที่เราไป enjoy moment ช่วงเช้ามาแล้วแล้วพอตกเย็นอะ มันเป็น feel แบบบรรยากาศมันพาไปทุกอย่างมันสวยแสงมันพอดีมันไม่สว่างเกินไปมันไม่ร้อนเกินไปเดี๋ยวว่าตอนช่วงพระอาทิตย์ตกน่าจะเป็นสิ่งที่น่ารักดีแล้วก็โรแมนติกดีค่ะ คือจะบอกว่าตอนแรกอะคิดว่าจะแบบ จะยากกว่านี้ลำบากกว่านี้แต่จริงๆคือสบายมากแล้วก็สนุกมากทุกคนน่ารักทีมงานน่ารัก enjoy แล้วก็ฟ้าฝนเป็นใจมากเลยค่ะอาจจะมีฝนตกบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเดียว่าภาพรวมมันดีอะแล้วก็เดียเชื่อว่าผลงานที่ออกมาน่าจะแบบสวยแล้วก็น่าจะครบรสแล้วก็สมสาแก่ใจเลยอะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะติดตาม MiXMAGAZINE นะคะรับรองว่าถ้าดูแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะช่องทางติดตามเลยนะคะขอฝากแพลตฟอร์มของเดียแล้วกันเนาะก็คือ IG ค่ะปริศยา _ นะคะเดี๋ยวเดียจะคอยอัปเดตเรื่อยๆว่ามีผลงานอะไรแล้วก็ผลงานที่เพิ่งจบไปก็อยากจะให้ทุกคนแบบสามารถกลับไปย้อนดูได้อีกนะเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ค่ะ